เพราะฉะนั้นสิ่งที่กราบเรียนไปทั้งหมดนี้พี่น้องครับ ไม่ต้องถามแล้วว่าจากนี้อีกกี่วัน อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ อาจจะอีก 2-3 วันก็ได้ หรือดีไม่ดีกำนันสุเทพกลับมาอาจจะชนะเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าช้า ถ้าตัดสินใจช้า เดี๋ยวตกขบวนเดี๋ยวจะหาว่าผมกับพี่ปองไม่ชวน นี่มีเวลาอีกนิดเดียวนะครับ นี่ผมก็ลุ้นเหมือนกันเหมือนพี่น้องเลย กะว่าถ้าพี่ปองกระโดดขึ้นมาไหลผมกระโดดทันทีเลย เพราะพูดอยู่วันนี้ติดตามข่าวไม่ทัน แต่รู้ว่าคนทางบ้านก็ลุ้นเหมือนเราก็เลยบอกว่าออกมาได้แล้ว แม่เดี๋ยวตกขบวนแล้วก็แย่เลย เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนพี่น้องครับใครก็ตามที่จะส่ง SMS ส่งข้อความมาถามพวกเราเราไม่รับแล้วใช่ไหม ไม่ต้องส่งมาแล้ว พี่น้องที่นี่สบายดี บางคนหนีสามีมาก็สบายดี บางคนหนีลูกมาก็ยังอยู่ดีไม่ต้องเป็นห่วง ห่วงอย่างเดียว ห่วงประเทศไทย เสียงดังเลยแปลว่ามีคนหนีลูกกับหนีสามีมาเยอะ เพราะฉะนั้นพี่น้องใครที่อยู่ทางบ้าน แล้วยังหนีมาไม่ได้รีบๆหนีมาเร็วๆ ผมเนี่ยถ้าให้พูดวิชาการมากปลุกระดมมากเดี๋ยวพี่ปองกับผู้ใหญ่ก็จะสะกิดเอาอีก บอกว่าขึ้นแล้วเดี๋ยวลงไม่ได้ แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงถนนลาดดำเนินไกลขึ้นเมื่อไหร่ลงได้ตลอดเวลา วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามาที่ใหม่บ้านใหม่บนเวทีราชดำเนินของเราพี่น้องครับ ผมก็มีโอกาสได้ขึ้นมาปราศัยทักทายพี่น้องทุกคนเดี๋ยวจากนี้ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ก็คอยพบกับพี่น้องในวันแรกที่เรามาขึ้นบ้านใหม่ร่วมกันแล้วพรุ่งนี้กำนันก็บอกแล้วพรุ่งนี้ก็จะทำบุญร่วมกัน ตั้งแต่เช้าแล้วเย็นๆก็มีทำบุญประเทศไทยมีบทสวดมี ทุกเรื่องที่เราจะทำเพื่อเป็นสิริมงคลต่อประเทศไทยกำหนดการผมเชื่อว่าเดี๋ยวทั้งกำนันและ ท่านผู้ใหญ่ก็คงจะมากราบเรียนให้กับพี่น้องได้ทราบ ผมแค่อยากจะกราบไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเท่านั้นเอง ว่าออกมาเถอะครับ วันนี้ประเทศไทยอยู่ในมือของพี่น้องทุกคน ไม่ได้ของผมไม่ได้ของใครคนใดคนหนึ่งครับ เรามาเราก็มาช่วยกันแล้วเราก็มาดีครับ เรามาเราไม่ได้มาเผาบ้านเผาเมือง เรามานี่เรามาดูแลปกป้องประเทศไทย เพราะเราภูมิใจที่เป็นคนไทย เราภูมิใจที่อยู่บนแผ่นดินไทย เราภูมิใจที่เป็นข้าในแผ่นดินของในหลวงคนไทย
ดับเลยพี่บี พี่บีมาดูจอแทนใช้พี่ด้วย <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือกับพี่บีพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ค่ะ หนึ่งในสี่เสือกปปสนะคะ